MED-COVER Shampoo Cap หมวกสระผมไม่ต้องใช้น้ำ หลายคนอาจจะสงสัยว่า MED-COVER Shampoo Cap ทำงานยังไง แล้วจะทำให้เส้นผมและหนังศีรษะของเราสะอาดจริงๆไหม วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูที่โครงสร้างของหมวกก่อนนะคะ หมวกสระผมจะประกอบไปด้วย 3 โครงสร้างค่ะ เริ่มที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ ตัวหมวกทำจากวัสดุกันน้ำที่มีความเหนียวยืดหยุ่นดีไม่ขาดง่าย และที่สำคัญปกป้องการรั่วซึมได้เป็นอย่างดีค่ะ โครงสร้างภายใน ด้านในบุด้วยผ้านอนวูเวนที่มีความนุ่มมากๆ ไม่บาดผิว และตัวนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นตัวช่วยดูดซับสิ่งสกปรกและความมันจากหนังศีรษะ เก็บไว้ในหมวกค่ะ รวมถึง Chlorhexidine ที่จะช่วยฆ่าเชื้อ พร้อมด้วยสารบำรุงอย่างวิตามินอ e, อะโลเวล่า ที่จะทำให้ผมนุ่มชุ่มชื่น ไม่แห้งกระด้างหลังใช้ค่ะ หมวกมีค่า pH 5.5 ที่เหมาะกับหนังศีรษะ และผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าปลอดภัยแม้ผิวที่บอบบาง และทั้งหมดนี้คือโครงสร้างของ MED-COVER Shampoo Cap ที่ออกแบบมาเพื่อความสะอาด สะดวก ปลอดภัย ลองใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรัก
MED-COVER Shampoo Cap หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Top Care ทุกสาขา หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ กดได้เลยค่ะ